รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
จังหวัดลพบุรีเปิดเวทีแสดงความคิดเห็นผลการออกแบบทิศทางการพัฒนาเมืองลพบุรี เพื่อให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาพร้อมเดินหน้าเพื่ออนาคตของชาวจังหวัดลพบุรี ณ ห้องประชุมเฟื่องทองอนุสรณ์อาคารโรงอาหารชั้นสอง วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดลพบุรี นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนภาคประชาสังคมตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมแสดงความคิดเห็นผลการออกแบบทิศทางการพัฒนาเมืองลพบุรี สืบเนื่องจากจังหวัดลพบุรีโดยภาคส่วนต่างๆได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาลิงรบกวนในเขตเมืองเก่าลพบุรีตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันซึ่งผลการดำเนินงานสามารถคลี่คลายปัญหาได้ระดับที่น่าพอใจแต่อย่างไรก็ดีพบว่าความทรุดโทรมของอาคารบ้านเรือนป้ายถนนป้ายร้านเสาไฟฟ้าและฟุตบาทเป็นต้นดังนั้นจังหวัดลพบุรีจึงได้วางแผนจ้างผู้รับเหมา ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเพื่อออกแบบภูมิทัศน์ของเมืองบนสามสายเส้นทางและบริเวณรอบพระปรางสามยอด เพื่อให้เป็นต้นแบบของการพัฒนาเมืองประกอบด้วยหนึ่งเส้นทางที่หนึ่งจากศาลพระการผ่านมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ สอง เส้นทางจากศาลพระการถึงเทวสถานปางแขกและโรงแรมเมืองทองและรอบพระปรางสามยอดและสาม เส้นทางจากเทวสถานปางแขกถึงพระนารายณ์ราชนิเวศโดยปัจจุบันผู้รับจ้างได้ดำเนินการร่างแบบภูมิทัศน์ดังกล่าวแล้วเสร็จแล้วซึ่งมีรายละเอียดประกอบด้วยกำหนดแบบสีอาคารตึกป้ายต้นไม้วางผังโดยจังหวัดลพบุรีได้จัดทำการเปิดเวทีแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนและภาคส่วนต่างๆได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นผลการออกแบบเมืองลพบุรีในอนาคตเพื่อพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันทั้งนี้โดยหลังจากการประชุมจังหวัดลพบุรีจะนำเสนอ และข้อมูลของภาคส่วนต่างๆมาทำการประมวลเพื่อจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดในรูปแบบ ในรูปธรรมและมอบหมายให้หน่วยงานในพื้นที่รับผิดชอบจัดทำแผนพัฒนาในระยะต่อไปในการนี้จะมีการประชุมประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับผลการออกแบบในแนวทางพัฒนาเมืองเก่าลพบุรีโดยจะนำร่องดำเนินการในเส้นทางที่หนึ่งจากศาลพระการผ่านมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุโดยทีมที่ปรึกษาจะลงพื้นที่ควบคุม ข้อมูลทั้งหมดในการออกแบบและประมาณราคาในการดำเนินการพัฒนาต่อไป